รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่คือรายการ DigiLife ครับ ให้ชีวิตดิจิทัลเป็นเรื่องง่ายนะครับ เรามาพบกันแบบนี้ครับ ทุกวันจันทร์อังคาร สิบเอ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งทางช่อง Nation ที วี คุณผู้ชมอยู่กับผม อู แอสปินนายครับ
อิง at inkheart
แก่แอดณัฐพัฒน์ครับ
ตลอดรายการ DigiLife นะครับ คุณผู้ชมสามารถติดต่อพูดคุยกับพวกเราได้ผ่านทาง Twitter ที่ แอท ดิจิไลฟ์ ที วี ครับ
อย่าลืมกดไลค์ให้รายการของเราด้วยนะคะที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดิจิไลฟ์ ที วี
วันนี้รายการ DigiLife นะครับมาอัปเดตเทคโนโลยีต่างๆ เช่นเคยเลยนะครับ เริ่มจากทาง Microsoft ครับ เปิดตัว wearable device เป็นของตัวเองแล้วนะครับ ใช้ชื่อ Microsoft Band แล้วก็พร้อมวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วด้วย
WriteBoard กระดานมหัศจรรย์ที่จะช่วยให้การทำงานของคุณง่ายแล้วก็สะดวกยิ่งขึ้นค่ะ
ส่วนผมนะครับเป็นเรื่องของถุงมืออัจฉริยะฮะให้คุณสัมผัสประสบการณ์โลกเสมือนจริงอย่างสมบูรณ์ที่สุดครับ
ในช่วง DigiLife Report นะครับ ผมพาไปที่สิงคโปร์ครับ ไปดูการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุด สอง รุ่นจากทาง Oppo ครับ
แต่ว่าตอนนี้พักกันสักครู่ก่อนค่ะ
กลับเข้าสู่รายการ DigiLife ครับ ช่วงนี้นะครับ เราไปดูกันว่าในโลกเทคโนโลยีมีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับช่วง DigiLife Update ครับอัปเดตแรกวันนี้นะครับเป็นเรื่องของ wearable device อีกแล้วนะครับมาแรงจริงๆกับพวก
อืม
ค่ะ
อุปกรณ์พกพาที่สามารถที่จะสวมใส่นะครับติดตัวไปได้แล้วก็ส่วนมากเราจะมาเห็นมาในรูปแบบของนาฬิกาข้อมือบ้าง
ใช
อ่า
สายรัด่ข้อมือบ้างนะครับแล้วก็ครั้งนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งค่ายครับที่กระโดดเข้ามาเล่นกับธุรกิจนี้อย่างเต็มตัวก็คือทาง Microsoft นั่นเองหลังหลังจากที่ทาง Google เนี่ยก็มีแล้วเปิดออกมาเป็น Android Wear นะครับเป็นนาฬิกาใช่ไหมฮะทาง
ค่ะ
ฮะ
Microsoft บอกว่าทำบ้างครับใช้ชื่อ Microsoft Band นะครับหรือที่บอกว่าเป็นสายรัดข้อมือของ Microsoft นี่แหละ
ตรงตัวเลย
ตรงตัวมากๆนะครับก็ตอนแรกๆเนี่ยก็เริ่มมีข่าวลือออกมาว่าทาง Microsoft จะทำนะครับในที่สุดก็ confirm ครับเปิดตัวมาในชื่อ Microsoft Band นะครับทำตัวเหมือนกับ Fitness Tracker ตัวหนึ่ง
อืม
ก็คือ
อืม
เหมือนกับว่าตรวจวัดการออกกำลังกายของเรานะครับกิจกรรมการเคลื่อนไหวต่างๆในแต่ละวันเนี่ยก็สามารถเก็บค่าทั้งหมดไว้ได้นะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจที่สามารถที่จะบอกค่าต่างๆเนี่ยขึ้นมาบนหน้าจอของตัว Fitness Tracker ตัวนี้ได้
ว้าว
นะครับ
อืม
โดยที่เป็นคล้ายๆเป็นสายรัดข้อมือแต่ว่าก็มีหน้าจอเป็นนาฬิกาได้ด้วยนะครับแล้วก็บอกค่าต่างๆได้แล้วก็ทาง Microsoft บอกว่าชาร์จไฟหนึ่งครั้งเนี่ยอยู่ได้ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง
ค่ะ
อืม
โดยที่ ก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบพวกนาฬิกา Android Wear นิดนึงที่บอกว่าต้องเอามาชาร์จทุกวันนะครับ
ใช่
อืมอันนี้ได้สองวัน
อันนี้ก็บอกว่าชาร์จครั้งหนึ่งได้สองวัน
เพราะว่าอย่างล่าสุดแม้กระทั่งตัว Apple Watch เองเนี่ยทีมคุกก็บอกว่ามันต้องชาร์จทุกวันต้องชาร์จทุกวันเหมือนกันนะฮะ
ต้องชาร์จทุกวันเหมือนกัน นะครับแล้วก็ทาง Microsoft บอกว่าเขาไม่ได้ทำออกมาเพื่อจะมาแข่งขันกับ Fitness Tracker ตัวอื่นๆนะครับเพราะว่าของเขาเนี่ยก็มีความครบครันมากกว่า
อืม
อืม
ตรงที่ว่าเขามาเป็นแพลตฟอร์มเลยคือไม่ได้เป็นเหมือนกับว่าเป็นตัวสายรัดข้อมือเดี่ยวๆนะแต่ว่าเขามาทั้งแบบเขามีระบบปฏิบัติการรองรับอยู่แล้วทั้งบนทั้งบนเดสก์ท็อปทั้งบนมือถือแท็บเล็ตนะครับ
อ่าฮะ คือด้วยความเป็น Windows อะนะฮะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นตัวอุปกรณ์ตัวนี้ก็จะ sync รวมกันนะครับกับตัว โอ เอส ของ Windows แล้วก็ Windows Phone รวมถึงใช้งานกับ Android แล้วก็ iOS ได้ด้วย
โอ้โห
อ่าคือเหมือนกับว่าแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะครอบคลุมอยู่แล้วมีมีคลาวด์เป็นของตัวเองอย่าง OneDrive ด้วย
อืม
อืม
คือเหมือนผมว่าอารมณ์แบบเหมือนใช่ว่าตอนนี้ทุกคนสนใจ Apple Watch สนใจ Android Wear กัน Microsoft แบบว่าแล้วฉันอยู่ฉันอยู่ตรงนี้
ฮะ
อ่
ใช่ฉัน
ฉันอยู่ตรง
า
อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ
นี้ยังยังอยู่
ฉันยังอยู่ฉันยังอยู่
แล้วก็แพลตฟอร์มของฉันก็ใหญ่ใหญ่โตเหมือนกันนะ
เออ
ฉันก็ทำได
ครับมีทั้งโอ เอส มีทั้ง service ต่างๆมากมายนะครับให้รองรับทีนี้เนี่ยปกติแล้วเวลาผลิตบริษัทเปิดตัวอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าเดี๋ยวจะวางขายในเดือนอะไรปีอะไรอะไรอย่างงี้
้ ค่ะ
อ่า
ใช่ไหมครับ Microsoft บอกว่าทันทีที่ประกาศเปิดตัวชื่อ Microsoft Band เนี่ยพร้อมวางจำหน่ายเลยตอนนี้คือ
ขายแล้ว
พร้อมแล้ว
ขายแล้ว
ฮะ
นะครับว่าราคาวางจำหน่ายอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญสหรัฐนะครับหรือประมาณ หกพันสี่ร้อย บาทนะครับวางจำหน่ายเฉพาะในสหรัฐอเมริกาก่อนในตอนนี้นะครับในข่าวเนี่ยระบุว่ามีสีดำนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
ก็น่าจะเร็วๆเร็วๆนี้เนี่ยแล้วน่าจะได้แบบเห็นในประเทศอื่นๆนอกจากสหรัฐอเมริกาด้วย
มาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง gadget ที่น่าสนใจบ้างดีกว่า คือถ้าเราย้อนไปนะคะ แบบสมัยทั้งสมัยอิงสมัยพี่อู๋แหละ คือ
ฮะ
ต้องทุกคนต้องมีการใช้กระดานดำ
อ่ะอันนี้ต้องมี
ชอล์ก
ฮะ
อยู่แล้ว
กระดานไว้บอร์ด ทุกวันนี้ทุกออฟฟิศก็ยังคงใช้อยู่
ครับ อืม
ครับ
แต่ว่าตอนนี้นะคะมันเจ๋งมากๆกับไอเดียนี้นะคะ นั่นที่นั่นมีชื่อว่า WriteBoard นั่นเอง ซึ่ง WriteBoard เนี่ยเป็นกระดานที่คุณเขียนลงไป แต่ว่าสามารถลิงก์แล้วก็ส่งไปได้บนสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตของคุณทุกคนเลย
อันนี้มันจะแก้ปัญหาเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยคือทุกคนมีปัญหาคือพอประชุมปุ๊บเขียนก็สนุกสนาน
ใช
ชุดชุดเสร็จปุ๊บแล้วทุกคนทำไงก็หยิบกล้องมาถ่าย
่ เวลาเลคเชอร์
ถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปแล้วก็ไม่เคยดูอะไรไม่ได้
ถูกต้องนะคะ
ฮะ
หรือว่านักศึกษานิสิตเนี่ยก็ทุกคนต้องมานั่งจดเลคเชอร์แบบอะไรเยอะๆตลอดเวลานะคะ แต่ว่าตอนนี้คือสะดวกมากๆเลยนะคะกับ WriteBoard นะคะ เพียงแค่ การทำงานเชื่อมต่อโดย Wi-Fi
อืม
อ่า Wi-Fi แล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมานะคะ
อืม
แล้วก็คือที่ชอบมากๆ คือมันเป็นแบบ real time ด้วย แล้วคือสมมติว่าเขียนอ่ะเขียนคำนึงว่า hello อย่างเงี้ย คือมันก็จะขึ้นมาเลยบนหน้าจอแท็บเล็ตของเรา
อ่าฮะ
แล้วเราสามารถแก้ไขเซฟแล้วก็แชร์ได้อืมคือเราสามารถดัดแปลงจากที่เขาเขียนได้
อืม
ก็คือยกตัวอย่างสมมติว่าอาจารย์เขียนเลคเชอร์อยู่ข้างหน้า
ด้วย อ่ะ
เด็กที่นั่งฟังอยู่ห้าสิบคนเนี่ยมีแอปตัวนี้อยู่
ถูกต้อง
นะครับก็เปิดเปิดรอตามเลยใช่ไหมครับ
กระโหลดปื๊ด
ใช่ค่ะ
อาจารย์เขียนอะไรเนี่ยบนหน้าจอของเราก็ขึ้นตามไปด้วย
ถูกต้อง
โอ
แล้วเราก็
้
คือสะดวกมากจริง
แล้วเราก็ไฮไลท์เฮ้ยตรงนี้อาจารย์เน้นวงวงวงอะไรประมาณนั้น
อาจจะไฮไลท์เป็นของตัวเอง
อ่า ใช
จดโน้ตเป็นของตัวเองเพิ่มเติมได้ด้วย
่ ถูกต้องแล้วก็เซฟลงได้เลยนะคะ
อืม
ก็เซฟเป็นไฟล์ดิจิตอลลงสมาร์ทโฟนของคุณเลยนะคืออิงว่าจะมีประโยชน์มากสำหรับการใช้ในมหาวิทยาลัยแล้วก็ออฟฟิศต่างๆ
ฮะ
อืม
อืมเพราะว่าที่สำคัญคือมันใช้กี่เครื่องก็ได้ไง ก็ WriteBoard นี้นะคะ เป็นกระดานที่มีขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะคะ เป็นจอ แอล ซี ดี ก็ รูปร่างรูปทรงเนี่ยก็ดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างเก๋ไก๋สวยงามเลยทีเดียวนะคะ
ฮะนะ
อ่ะมาอัปเดตของผมบ้างดีกว่านะครับ ทุกวันนี้เนี่ยมันจะเห็นเราจะเห็นสิ่งที่ชอบเรียกว่า virtual reality คือโลกโลกเสมือนจริง
ฮะ
ซึ่งบางทีเป็นเหมือนกับการสร้างการสร้างวัตถุที่แบบว่าไม่มีอยู่จริงในโลกนี้นะครับแล้วซ้อนทับขึ้นมา
ฮะ
แล้วบางทีถ้าเกิดเป็นยุคสมัยก่อนก็ใส่หัวที่ใส่เป็นเฮดใส่หน้ากาก
ค่ะ
ครับ
Galaxy เอาล่าสุดเนี่ยจะเจ้าเป็น Galaxy วี อาร์
อ่าเกียร์เกียร์
ใช่ไหมที่แบบว่า
วี อาร์
เออเกม วี อาร์ ใช่ไหมฮะก็ใส่ปุ๊บแล้วก็เราก็เห็นอะไรที่แบบว่าชีวิตจริงไม่เห็นหรอก
ฮะ ครับ
อืม
อะไรอย่างนี้ แล้วคนก็ยังบอกว่าเฮ้ยแล้วมันคงเจ๋งมากนะ ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะสัมผัสสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกเสมือนจริงได้
อืม
เพราะตอนตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอคุณใส่เจ้าตัวพวก วี อาร์ อย่างเงี้ยนะฮะแล้วคุณก็เดินไปเดินมาอย่างเงี้ยคุณก็โอเคก็เคลื่อนแค่เคลื่อนที่ แล้วก็โอ๊ยมันเจ๋งมากเลยเราแหวกมือนู่นนี่นู่นได้
ค่ะ
ครับ
แต่คุณสัมผัสมันไม่ได้
อ่า
เหมือนกับว่าเราไม่ได้ feeling ในการที่แบบเหมือนกับมีของอยู่ในในในภาพ
อ่า
อ่ะสมมติเป็นน้ำอย่างเงี้ยเราไม่ได้รู้สึกว่าเราสัมผัส
ภาพของ วี อาร์เนี่ยสร้างของขึ้นมา อ่
อ่าคุณคุ
น้ำ
า
ณอาจแค่แบบว่ากวาดมือแล้วแบบว่าอ่ะภาพมีการเคลื่อนไหว แต่ว่าคุณไม่สัมผัสน้ำจริงๆ
ครับ คือเหมือนกับตัวตัวนิ้วมือของเราไม่ได้รับความ
ค่ะ
ไม่ได้ feeling ใช่ไหม
รู้สึก
อ่า
ฮะ
ครับ
อันนี้ครับเป็นถุงมือที่เขาออกแบบมาเพื่อทำให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์ใกล้เคียงที่สุด
อืม
อืม
ใกล้เคียงที่สุดคือบอกว่ามันมันยังไม่ถึงขั้นเป๊ะนะฮะ แต่ว่าเขาบอกหลักง่ายๆก่อน
ครับ
ถ้าเกิดว่าคุณสัมผัสวัตถุอะไรต่างๆหมดเนี่ยสิ่งที่คุณจะมีคือคุณจะใช่ว่าอะไรฮะ นิ้วมือคุณเนี่ยไม่สามารถที่จะ free form คือเคลื่อนที่ได้แบบว่าเต็มแบบอิสระอิสระเต็มที่
ครับ
อืม
เหมือนคุณจับ iPad อย่างเงี้ยนะฮะ นิ้วมือคุณจะถูกล็อก คือคุณไปมากกว่านี้ไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถุงมือนะครับ เจ้าถุงมือ Dexmo เนี่ยนะฮะ คอนเซ็ปต์ก็คือว่าในถุงมือเนี่ยมันจะแต่มันจะใส่ไปด้วยแบบว่าอุปกรณ์ที่คอยถ่วงและเป็นการสร้างแรงหนืด สร้างแรงหนืดให้กับมือ ถ้าเกิดว่าคุณปิดระบบมันก็เป็นถุงมือ วี อาร์ ปกติไปคือกวาดมือไปมันก็ภาพในภาพภาพต่างๆที่เห็นในเห็นในกล้องก็เคลื่อนที่ตามไป แต่ถ้าเกิดว่าพอคุณเปิดระบบปุ๊บเนี่ยเวลาคุณขยับอะไรก็ตาม หรือจับวัตถุเช่นจับลูกบอล
ค่ะ
ครับ
มือคุณจะถูกโปรแกรมแล้วล็อกว่าไปแล้วเนี่ย
อืม
เออเพราะฉะนั้น
อ่าเหมือนกับว่าเราจับวัตถุนี้อยู่จริงๆฮะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยปุ๊บมันจะมันจะเกิดแรงหนืดเกิดแรงต้าน
ครับ
ต่างๆทำให้คุณประหนึ่งว่าทุกการทุกครั้งการทุกการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในโลก virtual reality นะฮะมันจะเรียกว่าไปไปพร้อมๆกับมือของคุณเองด้วย
นี่
อืม
เพราะฉะนั้นต้องเรียกว่าอันนี้นะครับน่าจะตอบโจทย์มากแล้วคนที่แบบว่าพัฒนาอะไรเจ๋งๆขึ้นมาในอนาคต
ครับ
น่าจะมีอะไรเยอะมากเลย ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยยังไม่ออกมาวางขายนะฮะแต่เขาแต่เขาการันตีว่าผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยน่าจะออกมาเพียงในราคาที่สามารถซื้อหากันได้ในง่ายใน
อืม
อ่า
อนาคตนะครับแต่ตอนนี้เราลงทุนอยู่ใน Kickstarter คือไม่ได้ออกเราลงทุนมาเพื่อที่จะเอามาขายนะแต่เราลงทุนเพื่อถ้าเกิดว่าใครใครช่วยลงทุนเนี่ยเขาจะให้เป็นเหมือน starter starter kit คือเอา
ฮะ
ค่ะ
มาเพื่อให้ไปพัฒนาต่อ
อืม
อืมก็เริ่มต้นราคาก็ประมาณร้อยเหรียญร้อยห้าสิบเหรียญประมาณนี้
อ๋อ
แต่อันนี้คือจะได้มาเฉพาะตัวถุงมือนะ
อืมต้องเอา
อ่า
เพราะฉะนั้นพวกอุปกรณ์
ไปพัฒนาต่อ
virtual reality อะไรต่างๆเนี่ยจะต้องไปหากันมาเองเอามาใช้กันเอง
ใช่ ผมว่ามันเหมาะกับพวกกับเทคโนโลยีต่างๆที่แบบใครอยากทำอะไรก็อ่ะไปลองดูกันละกัน
อืม
อันนี้ของผมน้องอิงก็จะเป็นพวกข่าวที่ของการระดมทุนนะครับ
ค่ะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนจบช่วงนี้นะครับจริงๆแล้วจะมีข่าวเป็นเหมือนข่าวฝากจะว่าข่าวฝากมันก็ไม่เคยเรียกว่าข่าวฝากก็เรียกว่าเรื่องอุทาหรณ์เล่าให้ฟังสนุกๆแล้วกัน
ครับ
ค่ะ
นะครับเมื่อ ประมาณเมื่อเมื่อเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยนะครับมันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นคือเครื่องบินเนี่ยนะฮะเครื่องบินที่ลอสแอนเจลิสเนี่ยนะครับที่สนามบินบินจะบินไปอังกฤษเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ใกล้จะใกล้จะ take off แล้วนะครับ
ครับ
อ่าก็มีผู้โดยสารคนหนึ่งก็เปิดเปิดมือถือขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ไปเจอแบบว่าปุ๊บเอ้ยแบบมันมี hotspot เป็น hotspot บอกว่าอันนี้คืออัลไกด้า อัลไกด้า อัลไกด้า terror คือคือมันเหมือนว่าแบบเป็น hotspot แบบตั้งชื่อแบบเหมือนชื่อออกการร้าย ก็เลยแจ้งก็ก็เลยแจ้งแจ้งสารและเจ้าที่สายการบินนะครับ ก็เลยต้องแบบว่าไม่ได้บินอ่ะก็คือต้องแบบว่าตรวจกันใหม่วุ่นวาย
ต้องยก ยกเลิกเลยคือมามาสืบสอบสวนกันว่าตัว
ใช่
hotspot เนี่ยปล่อยมาจากใคร
อืมคือ
อ่า
นะครับ
แค่ตั้งชื่อแค่นั้น
ใช่ใช่คือต้องบอกว่า hotspot เนี่ยมันตั้งชื่ออะไรก็ได้ไง
ใช่ค่ะ
ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับซึ่งจริงๆเราก็จะเห็นที่มีข่าวก่อนหน้าเนี่ยก็คือ hotspot มันจะตั้งชื่อแบบกันเพื่อนบ้านมาใช้
อ่าอ่าอ่า
เออ
ปกติก็เหมือนกับว่า Wi-Fi ที่เราปล่อยในบ้านเราเนี่ยก็จะแบบ
อืม
เริ่มเริ่มมีการตั้งด่าเพื่อนบ้าน
ใช่
ใช่
ใช่ไหมฮะหรือบอกว่าหรือตั้งว่าลองลองแฮ็กเข้ามาใช้ดูสิถ้าเกิดคุณกล้าพออะไรประมาณนี้
อะไรเงี้ยเออ
อืมอย่ามายุ่งกับ
นะครับ
Wi-Fi ฉันอะไรอย่างงี้
อะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ
แต่แต่เหตุการณ์นี้คือมันเข้าใจว่าคนตั้งขำๆบนมือถือแล้วแหละแต่ว่ามันไม่ขำเพราะว่าคนก็คือคือนึกออกไหมคือเครื่องก็จะบินอ่ะแล้วแบบว่าเจออัลไกด้าคือแบบ
ฮะ ฮะ
ทุกคนก็แบบว่าเฮ้ยไม่ไม่ดีหรือเปล่า
เริ่มเริ่มไม่โอเคแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะก็เหตุการณ์นี้ก็เลยกลายเป็นว่าเพราะฉะนั้นคืออันนี้เล่าเล่ากันเล่ากันเป็นแบบเหมือนเกร็ดสนุกแล้วกันนะครับว่าไอเควทุกวันนี้เนี่ยทุกคนตั้งไฟฟ้า hotspot ได้แต่ว่าก็เอาชื่อให้มันนิดนึงแต่มานิดนึงเพราะว่าเวลา
ระวังนิดนึง
ฮะ
คนอื่นเห็นเนี่ยมันจะแบบ
เดี๋ยวไปสร้างความวุ่นวายได้
อย่างเคสนี้เนี่ยทำให้เรียกว่าทั้ง flight เนี่ยต้องแบบ delay กันสี่ชั่วโมงนะฮะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ต้องแบบว่าคือเขาบอกในข่าวนี่คือบอกอยู่บนรันเวย์นะ
โอ้โห อ่ะ
ครับ
คือเตรียม take off นะคือหยุด
ค่ะ
ต้องต้องมาสอบสวนกันใหม่หมด
วนกลับ สืบสวนว่าอันนี้
ครับ
hotspot ของใครใครเป็นคนตั้ง <laughs> อะไรยังไงนะฮะ
ฮะ
อยากเห็นหน้าของเจ้าของจริงๆเลย
ใครคิดแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ค่ะ
น่าจะต้องการจะตลกเหมือนกันแหละแต่ว่าเอาเข้าจริงๆก็ไม่ตลกเลย
ไม่ตลกเลย
นะฮะอืม
นะครับนี่คือ DigiLife Update นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวครับแล้วกลับมากับช่วงหน้าของรายการ DigiLife ครับ
กลับเข้าสู่ DigiLife ครับช่วงนี้นะครับเราก็ไปออกไปสอดแสวงหานะครับอีเวนต์ต่างๆงานเปิดตัวน่าสนใจต่างๆนะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับอาทิตย์นี้เป็นคิวของคุณอู
ครับ อืม ครับ
นะครับเป็นงานอีเวนต์ต่างประเทศด้วย
ใช่ครับก็เป็นทาง Oppo
อืม
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นแบรนด์สมาร์ทโฟนจากประเทศจีนเนี่ยมีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่สองรุ่นด้วยกันนะครับเรียกว่าส่งท้ายปลายปีเลยแล้วก็เป็นสองรุ่นที่แบบน่าสนใจมากๆผมเชื่อว่าพี่แก่กับน้องอิงก็น่าจะอยากดูแล้วครับว่าเขาเปิดตัวอะไร
อืม อ่า
ค่ะ
อ่าครับ
ฮะเป็นเรียกว่าคือฮามากแล้วแล้วก็บอกว่าเป็น Android ที่แบบว่าหลายๆคนรอคอยด้วยเหมือนกันน่า
ใช
ใช่ครับ
สนใจนะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะครับในช่วง
่
DigiLife Report ครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ DigiLife Report ครับพามาอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับวันนี้เนี่ย Oppo นะครับแบรนด์สมาร์ทโฟนจากประเทศจีนนะครับมีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ สอง รุ่นด้วยกันนะครับซึ่งถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นท็อปที่น่าสนใจทั้ง สอง ตัวเลยนะครับตัวแรกนะครับก็คือ Oppo เอ็น ทรี นะครับซึ่งต่อยอดมาจาก Oppo เอ็น วัน สมาร์ทโฟนกล้องหมุนได้นะครับตัวแรกของโลกที่เคยเปิดตัวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับวันนี้เนี่ยมีการเปิดตัวรุ่นใหม่คือ เอ็น ทรี นะครับถ้าเกิดใครจำได้นะครับใน Oppo เอ็น วัน เนี่ยกล้องหมุนได้เนี่ยเราจะต้องใช้มือนะครับในการจับตัวกล้องเนี่ยเพื่อหมุนนะครับไปข้างหน้าหรือข้างหลังนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยทาง Oppo เปิดตัว เอ็น ทรี กล้องสามารถหมุนได้ด้วยตัวเองนะครับเราสามารถที่จะแตะหน้าจอนะครับแล้วก็สั่งให้กล้องเนี่ยหมุนไปข้างหน้าหรือข้างหลังก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้ตัวรีโมทคอนโทรลตัวใหม่นะครับในการที่จะสั่งให้กล้องหมุนเองได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนสมาร์ทโฟนรุ่นที่สองก็คือ Oppo อาร์ ไฟว์ นะครับเป็นนวัตกรรมสมาร์ทโฟนที่มีความบางที่สุดในโลกตอนนี้นะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมตามผมไปดู Oppo เอ็น ทรี พร้อมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับในมือผมตอนนี้นะครับคือ Oppo เอ็น ทรี ครับซึ่งทาง Oppo เนี่ยเพิ่งเปิดตัววันนี้เองนะครับต่อยอดจาก Oppo เอ็น วัน นะครับที่หลายๆคนชื่นชอบเพราะว่ามันจะมีกล้องที่อยู่ด้านบนแล้วสามารถที่ใช้มือในการที่จะหมุนนะครับเป็นกล้องหน้าหรือกล้องหลังก็ได้นะครับถ้าคุณผู้ชมจำได้นะครับตัว เอ็น วัน เนี่ยเราต้องใช้มือจับแบบนี้แหละครับพอมาถึงรุ่น เอ็น ทรี เนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะหมุนเองได้นะครับผมสามารถที่จะเข้าโหมดกล้องนะครับแล้วก็สั่งงานให้ตัวกล้องเนี่ยสามารถหมุนเองได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นใช้มือนะครับแตะที่หน้าจอค้างไว้นะครับแล้วก็ค่อยๆลากลงนะครับตัวกล้องเนี่ยก็จะค่อยๆหมุนย้อนกลับมาเป็นกล้องหน้าอย่างนี้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดผม แตะค้างไว้แล้วก็เลื่อนขึ้นนะครับมันก็จะกลายเป็นย้อนกลับไปเป็นกล้องหลังก็ได้ นี่ นะครับซึ่งประโยชน์ของการที่กล้องหมุนเองได้ด้วยซอฟต์แวร์แบบนี้นะครับสามารถเอาไปใช้งานได้หลากหลายประเภทเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมด auto panorama นะครับในการที่จะกวาดจากซ้ายไปขวาแบบอัตโนมัติหรือว่าสามารถพาโนรามาแบบจากบนลงล่างหรือล่างขึ้นบนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ภาพออกมาเนี่ยเนียนกริบเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องที่จะหมุนตัวสมาร์ทโฟนเนี่ยไปมานะครับนอกจากนี้เนี่ยตัว Oppo เอ็น ทรี เนี่ยยังมาพร้อมกับรีโมทคอนโทรลตัวใหม่นะครับที่ชื่อว่า O-Click เวอร์ชันสองนะครับตัว O-Click เวอร์ชันหนึ่งเนี่ยสามารถใช้รีโมทในการสั่งงานชัตเตอร์ได้อย่างเดียวนะครับแต่ O-Click สองเนี่ยนอกจากที่จะสั่งงานชัตเตอร์ได้แล้วนะครับยังสามารถสั่งงานหมุนกล้องนะครับขึ้นลงหรือว่าปรับจากกล้องหน้าเป็นกล้องหลังได้ด้วยนะครับรวมถึงใช้ในการรับสายวางสายหรือว่าเล่นเพลงได้ด้วยนี่คือตัว Oppo เอ็น ทรี นะครับซึ่งออกมาแล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆหรือสเปคต่างๆก็มีการปรับปรุงให้มีความเร็วและมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็ยังไปเอาเทคโนโลยีจาก Oppo Find เซเว่น นะครับตัว Rapid Charging ที่สามารถที่จะชาร์จจากแบตเตอรี่นะครับใช้ระยะเวลาในการที่จะชาร์จเนี่ยสั้นลงนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้งานโทรศัพท์มือถือได้อย่างยาวนานยิ่งขึ้นนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับแล้วก็สมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นที่ Oppo เปิดตัววันนี้นะครับก็คือตัวที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะครับ Oppo อาร์ ไฟว์ ครับตัวนี้ทาง Oppo นะครับเปิดตัวมาเป็นสมาร์ทโฟนที่มีความบางที่สุดในโลกตอนนี้ครับด้วยความหนาเพียง สี่จุดแปดห้า มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับการจับถือที่อยู่ในมือเนี่ยต้องยอมรับเลยว่ามันบางมากจริงๆนะครับแต่ว่าตัววัสดุที่ใช้เนี่ยก็เป็น metal frame นะครับซึ่งให้ความรู้สึกที่มันแข็งแรงนะครับถึงแม้ว่ามันจะบางขนาดนี้ก็ตามแล้วก็มันไม่ใช่แค่สมาร์ทโฟนที่บางที่สุดในโลกอย่างเดียวนะครับสเปคต่างๆเนี่ยทาง Oppo ก็จัดเต็มครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ Oppo เนี่ยใช้ ซี พี ยู Octa Core นะครับหรือว่า แปด Core ของ Qualcomm Snapdragon นั่นเองแล้วก็ยังคงเอาเทคโนโลยีของการที่จะชาร์จเร็วหรือว่า Rapid Charging เนี่ยเข้ามาใช้ในตัว อาร์ ไฟว์ ตัวนี้ด้วยนะครับตัวนี้ก็มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการวันนี้นะครับแล้วก็น่าจะวางขายพร้อมๆกับตัวสมาร์ทโฟน เอ็น ทรี ภายในปีนี้ครับ คุณผู้ชมครับและนี่คือสมาร์ทโฟน สอง รุ่นนะครับที่ Oppo ทำการเปิดตัววันนี้นะครับที่ DigiLife Report นำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ อู @spin ไนน์ ครับรายงานจากประเทศสิงคโปร์
โอ้โห ต้องบอกก่อนว่าประทับใจเรื่องกล้องมากเลยนะคะ ที่มันสามารถหมุนเองนะ
ฮะ
แล้วก็ถ่ายพาโนรามาได้เองด้วย
ใช่คือ Oppo เนี่ยเก็บข่าวนี้ดีมากนะครับคือทุกคนเนี่ยเป็นเซอร์ไพรส์ในงานเลยไม่มีใครรู้ก่อนเลยนะครับว่าจะเปิดตัวฟีเจอร์ที่กล้องเมื่อก่อนเนี่ยมีกล้องหมุนได้ก็
ค่ะ หมุนเอง
manual ไงหมุน manual ไง
เจ๋งแล้ว นะเขาแล้วในงานเขาบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดไอ้กล้องหมุนได้เนี่ยมันหมุนได้เอง
อืม
เออ
นี่นะครับแล้วก็นอกจากที่เราเห็นในในงานเปิดตัวที่บอกว่าเราสามารถสั่งให้มันหมุนได้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันสามารถ track ตามวัตถุได้ด้วยนะสมมติว่าแบบเป็นสุนัขวิ่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราต้องการให้โฟกัสตัวสุนัขเนี่ยนะครับถ้ามันวิ่งผ่านนะครับตัวกล้องเนี่ยจะแบบหมุนตามเลยอะหมุนตามวัตถุไป
ค่ะ อืม คือเราไม่ต้องแบบมาเคลื่อนย้ายอะไรอีกแล้ว
ใช่ครับแล้วมันทำให้แบบนิ่งแล้วก็แม่นยำด้วย
ผมว่ามันก็ work นะคือตอนเห็น
อืม
N ตั้งแต่ เอ็น หนึ่ง แล้วผมว่าเออเดี๋ยวนี้เดี๋ยว work
ใช่คิดเหมือนกันเลย
คือจริงๆแล้วจะมีกล้องหน้ากล้องหลังทำไมกล้องตัวเดียวแล้วชัดๆไปเลย
ก็ตัวเดียวเลยกล้อง
ใช่
เออ
ดีๆไปเลยตัวเดียว
กล้องหน้าไม่เคยถ่ายออกมาสวยเลยของยี่ห้อ
นะฮะไปเจอ เอ็นสาม
ค่ะ
เข้าไปนะโอ้โหกล้องแบบหมุนเองได้ด้วยทีนี้เริ่มแบบว่าเริ่มล้ำขึ้นไปกันใหญ่นะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งคือ อาร์ ไฟว์ ที่บอกว่าบางที่สุดในโลกตอนนี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ใช่ครับผมอ่ะนี่คือ
อืม
DigiLife นะครับออกอากาศทุกวันจันทร์อังคารนะครับ สิบเอ็ดโมงถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งทาง Nation ที วี นะครับผม
ครับผมคุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราผ่านทางโซเชียลมีเดียได้เช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Twitter แอท ดิจิไลฟ์ ที วี ครับ
อย่าลืมกดไลค์ให้รายการของเราด้วยนะคะ ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดิจิไลฟ์ ที วี
ดูรายการย้อนหลังนะครับที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ดิจิไลฟ์ ที วี รวมถึงเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิจิไลฟ์ ดอท ที วี ครับ
วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ